สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับแฟนคลับแล้วก็ เพื่อนๆพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube ร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับอากาศดีๆนะครับมีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่หนึ่งเครื่องนะครับ ก็เลยจะทำคลิปกันให้ดูนะครับผม เป็นเจ้าคูโบต้า RT 100นะครับ10แรงม้านะครับ สภาพก็การันตีได้เลยนะครับสำหรับท่านใด ที่มองหาเครื่องเดิม เปอร์เซ็นต์สูงนะครับผ่านการใช้งานน้อยต้องเครื่องนี้เลยนะครับ เครื่องนี้ผมการันตีที่ 80% แท้นะครับผม น็อตฝาสูบน็อตล้อมูเล่น็อตปั๊มไม่เคยคลายไม่เคยถอดนะครับ รับประกันให้เลยนะครับทุกอย่างเดิมสนิทจึ๊กเลยสำหรับเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับนี่นะครับฝาสูบไม่เคยเปิดนะครับ สีเดิมแห้งๆเลยนะครับผม ท่านใดหาอยู่นะครับ10แรงนะครับงานสูบน้ำนะครับ งานไถไร่นะครับ หรืองานที่ใช้เครื่องประมาณ10แรงนะครับ พรวนดินปลูกผักการเกษตรทุกชนิดนะครับ10แรงเป็นเครื่องกำลังใช้นะครับกำลังไม่สูงมากแล้วก็ไม่อ่อนมากจนเกินไปนะครับ นี่นะครับเดิมๆแห้งๆเลยนะครับ ท่านใดหาเครื่องเดิมๆนี้ไม่ควรพลาดนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เป็นคลิปวันที่2เดือน6นะครับ2564นะครับ ร้านทรัพย์โสภณเน้นนะครับคือร้านผมเนี่ยจะเน้นเป็นเครื่องมือ2แต่เป็นเครื่องเกรด A เครื่องคุณภาพสูงนะครับ ราคาอาจจะรุนแรงกว่าปกติหรือว่าอาจจะแพงกว่า ร้านอื่นนะครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าร้านเราซื้อเครื่องที่ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์สูงมาขายนะครับ ต้นทุนจะสูงกว่าเขาแต่ว่า เวลาผมขายไปแล้วผมสบายใจครับ ขายไปไม่เคยมีปัญหาเลยแล้วก็ หนึ่งคนที่เอาไปใช้อ่ะไปใช้ได้หลายๆปีนะครับเขาก็ชื่นใจ ไหนๆเขาจ่ายเงินก้อนหนึ่งแล้วนะครับเพื่อจะซื้อเครื่องยนต์มือสองเพื่อการเกษตรเขาได้เครื่องดีไปใช้กัน พอใช้ได้นานๆก็ผมก็ดีใจกับเขาด้วยนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับราคาผมเปิดไปที่ 24,500 บาทนะครับ 24,500 บาทนะครับเดิมกิฟเสียงใสนะครับรับประกันภายในแน่น 80% แท้นะครับเดี๋ยวรีวิวให้ฟังพร้อมกันครับ รอสนิทเร่งขาดนะครับเราให้เสียงและภาพบรรยายนะครับส่วนผมมีหน้าที่รายงานให้ตรง ให้ลูกค้าได้สบายใจกันนะครับ ท่านใดสนใจส่งได้ทั่วประเทศนะครับค่าจัดส่งตามระยะทางนะครับ เริ่มต้นที่900 บาทถึง 2,500 บาททั่วประเทศไทยนะครับส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เบอร์โทรร้านเรา089นะครับ246 2253นะครับ089 246 2253นะครับ ร้านทรัพย์โสภณจะส่งในทั่วไทยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกท่านครับสวัสดีครับ